อุตส่าห์ทำกับข้าวให้
สวัสดีเจ้าเพื่อนๆทุกคนเจ้า วันนี้เราได้ข้าวใหม่มาแล้วเจ้าเราไปสีข้าวใหม่มาแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะเอาไปโลดแจกหมู่ปี้หมู่น้องหมู่ญาติๆนะเจ้า เดี๋ยวเราไปพอเนาะพอบรรยากาศของการแจกข้าวตอนนี้ตอนแรงวันนี้ฝนตกเลยเนาะ โอ้บรรยากาศกำลังดีเลยเจ้า เดี๋ยวเราไปแจกข้าวกันต่อ
ไม่เอาภาพสวยๆมึงก็
ไป ไปต่อไปต่อ โอ้ยรถมา โอ้วันนี้บรรยากาศยามแลงเหมาะขนาดเลยอ่ะดูภูเขาข้างหลังฝนตกแล้วไหมเหมาะขนาดเลยเนี่ยดูดิ หันก่อมาหาลิก้าบางหลังคา <laughs> บ้านนี้มีคนอยู่ปะเนี่ย บ้านยายทาไม่มีคนอยู่อีกแล้ว เราจะไปสวนกันหมดก้า วางนี้แล้วกัน ไปไหม ไปบ้าน พี่ไพอยู่ไหนอยู่บ้าน ไปเราไปต่อ วันนี้เป็นรถนั่งอยู่นอกบ้านเราเนาะ ไปกรีดยางก็ ไปก็กรีดยางนะ พี่พาย โอ้พากันอยู่นู่นหมดเลย เราแจกข้าวใหม่
โอ้สีแดงแรงฤทธิ์เลยนะจ๊ะคุณเธอ
ขอให้มีเงินมีทองเยอะๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ทำไมมันไม่มีข้าวสีม่วงเลยอ่ะ
ไปมีอย่างนี้มันเป็นข้าวปุ้ม
อ๋อ
จะเอาสีม่วงมาจากไหน พิเศษพิเศษของตาเหลียวอ้าวตาเหลียวเอาไป
ขอบคุณหลาย
ให้พรด้วยสิคะ
มื่นไปอีกท่านหนา
หลายเนอะ
เอาข้าวปุ้มนะมาฮะ เออปุ้มเหลือกินเหลือใจเนาะ เจ๊แก้วกัน วันนี้เจ๊แก้วไปจด
เร็วๆ
ฝนจะตกแล้วนะ ฝนมันจะตก ฝนมาจริงๆด้วย
โอ้ยบ้านมันสวยเนาะ
อ้าวแล้วแล้วแล้วฝนตก เอาข้าวปุ้มมาฝาก
เออเป็นแปลงบ้านใหม่เนาะ
บ้านใหม่เป็นงามนะ
เออมาตาขึ้นเนอะ
เจ้า
ได้น้ำหนักหลายๆตั้งถิ่นตั้งตามเนอะจ้ะ
เจ้า
ได้หัวละรอมันน่าไป
ได้ผัวละรอนะ
เอาละล่ะ อย่าบอกเอาเตี้ย
มัดเข้ามัดแขน
เดี๋ยวหนูตกงานหนูบอกฮือมีเตี้ย
มีโคกคิด
เออมีคู่กิจยัง
เขากวดตกงาน นี่เขาแจกครบทุกบ้านแล้วนะเจ้า โอ้ตอนนี้ฝนตกลงมาแล้วอ่ะแจกข้าวไปตอนแรกเจ้าฝนตกอ่ะ เจ้าสำหรับวันนี้คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วนะเจ้าสวัสดีเจ้าบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามกันด้วยนะเจ้าไปแล้วค่ะ ข้างหลังบรรยากาศงามขนาดเลย